สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำคลิป เอ ไอ นะครับ ที่เลียนแบบต้นฉบับนะครับวิดีโอจากต้นฉบับแล้วก็ให้ ใบหน้าของเราเนี่ยนะครับ เข้ามาในเลียนแบบท่าทางเดียวกันเลยนะครับนี่นะครับ ตามตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับท่าทางเดียวกันฉากเดียวกันนะครับในคลิป แต่เปลี่ยนจากต้นฉบับนะครับ เป็นใบหน้าของเราแล้วก็ทำแบบนี้ได้ทำยังไงนะครับ ด้วย เอ ไอ นะครับ เราจะมาดูขั้นตอนหรือว่าวิธีการกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ไปทำการดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ อันนี้ผมเอามาจาก pexels dot com นะครับ เอามาจากคลิปวิดีโออ่า Man Walking นะครับ Alone นะครับ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็ทำการแคปภาพขึ้นมานะครับ ผมก็แคปเรียบร้อย แล้วก็ทำการ swap นะครับ ใบหน้าสลับใบหน้าเป็นใบหน้าของเราใส่เข้าไป แล้วก็ดาวน์โหลดภาพนิ่งเข้ามาแบบนี้นะครับ อันนี้คือขั้นเริ่มต้นนะครับ พอเราดาวน์โหลดคลิปนี้นะครับ มาเก็บไว้ในคอมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่เว็บไซต์ที่จะทำภาพนะครับ ชื่อว่านะครับเนี่ย Viggle AI นะครับ V I G G L E นะครับอ่ะเราก็เริ่มเข้าไปเลยนะครับ V I G G L E นะครับ Viggle AI ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ลิงก์นี้เลยนะครับ Viggle AI นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ Viggle AI นะครับ เอาอันดับแรกเราก็ต้องไป Join the Beta ก่อนนะครับ ก็คือจะต้องเข้าไปใน Discord นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเข้านะครับ ก็สมัครเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ คุณถูกเชิญชวนให้เข้าร่วมนะครับ เราก็ตอบรับการเข้าร่วมเลยนะครับ พอเข้ามาที่ Discord ของ Viggle เสร็จแล้วนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ Viggle นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเลือกนะครับ เมนูด้านซ้ายมือนะครับ จะมี Animate หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ เราจะเข้าไป Space ไหนก็ได้นะครับ สมมติว่าผมจะเข้าไปที่ Animate หนึ่งเลยก็ได้ ก็คลิกเข้าไปแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ และข้างล่างเห็นไหมครับ จะมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ตรงนี้ ให้เราพิมพ์เครื่องหมาย slash ครับ พิมพ์เครื่องหมาย slash นะครับ แล้วก็ให้เลือก mix นะครับ slash mix แล้วก็เอาเมาส์คลิก mix ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างสองหน้าต่างแบบนี้นะครับ ซ้ายมือก็คือภาพนิ่งของเรานะครับ หรือภาพนิ่งที่เป็นใบหน้าเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ถามว่าจำเป็นไหมจะต้องแต่งตัวเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นเลย อาจจะเป็นใบหน้าภาพอะไรก็ได้ที่เป็นใบหน้าเรานะครับผมจะลองเอาภาพนี้ให้ดูนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกันกับ ท่าทางเดียวกันเลยนะครับ คือสนใจใบหน้าเอาง่ายสนใจใบหน้านะครับ จากนั้นตัวนี้จะต้องเป็นซอสวิดีโอนะครับซอสวิดีโอเดิมนะครับ ซึ่งผมโหลดมาแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นคลิปวิดีโอนี้ จากนั้นก็กด Open ขึ้นมาแบบนี้อ่านะครับแปลแปลว่าเราเตรียมภาพนิ่งใบหน้าของเราหนึ่ง แล้วก็นะครับซอสวิดีโอหนึ่งนะครับ พอเราใส่ภาพแล้วก็ใส่วิดีโอแบบนี้สังเกตข้างล่างนะครับ มันจะเป็น slash mix image video นะครับ มีคำว่า background กับ fine tune นะครับ ให้เราเอาเมาส์คลิกลงไปข้างหลัง background หนึ่งครั้งครับ จากนั้นจะมีเมนูขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ให้เลือกระหว่าง white กับ green นะครับ ให้เราเลือกเป็น green นะครับ เลือกเป็น green จากนั้นมี off กับ on ให้คลิกไปที่ on โอเคนะครับ เป็น background green fine tune on แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเคาะ enter หนึ่งครั้งเลยครับ อ่าเคาะ enter หนึ่งครั้ง แล้วก็รอให้มันประมวลผลให้เรานะครับ อ่าผมก็จะรอ ให้มันประมวลผลออกมาเป็นคลิปวิดีโอให้เรานะครับ ซึ่งก็จะทำให้นะครับคลิปวิดีโอต้นฉบับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เปลี่ยนเป็นพื้นหลังนะครับเขาเรียก green screen นะครับ ได้เป็นสีเขียว นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ในขณะที่เรารอตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการรอนะครับ เราจะไป ลบภาพนะครับของนายแบบเมื่อกี้ที่กำลังเดินนะฮะออกจากคลิปวิดีโอเพื่อเราจะไปซ้อนกันอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับอ่ะเราก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ ไปที่เว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า Runway นะฮะ R U N นะฮะ เนี่ยครับ Runway เอ็ม แอล นะครับ กด Enter เลยครับ จากนั้นเข้าไปลิงก์นี้นะครับ Runway นะครับ คลิกเข้ามาเลย นี่นะครับ จากนั้นก็ try Runway for free คลิกเข้าไปครับ อ่าเข้ามาเรียบร้อยนะครับ พอเข้ามาเรียบร้อยสังเกตเมนูด้านซ้ายมือนะครับ ไปที่วิดีโอแล้วก็ไปที่เมนูชื่อว่า edit video นะครับ คลิกเข้าไปที่ edit video แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับไปที่นะครับเมนูนี้นะครับ in painting นะครับ in painting นะครับ ที่มันเป็นรูปเหมือนกับมีสีม่วงๆขีดอยู่รูปคนนี่ก็คือเป็นการเอาวัตถุออกจากคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ เราคลิกเข้าไปแบบนี้เลยครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับนี่นะครับ ให้ทำการอัปโหลดวิดีโอเข้ามาในนี้นะครับ เมนูอยู่ซ้ายมือไหมครับ มีปุ่มอัปโหลดตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ไปเอาเอาคลิปวิดีโอต้นฉบับนี้อัปโหลดเข้ามาครับ นี่นะครับอัปโหลดเข้ามา พออัปโหลดเข้ามาแล้วนะครับก็คือคลิปนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลากคลิปที่วิดีโออัปโหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ลากมาใส่หน้าจอตรงนี้เขาเรียกว่าลากเข้ามาในไทม์ไลน์นะครับอ่ะ เนี่ยลากเข้ามาแบบนี้แล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ พอปล่อยเมาส์เสร็จนะครับเนี่ยนะครับก็จะปรากฏวิดีโอแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำการลบภาพนี้ออกจากคลิปวิดีโอยังไงนะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เราปรับนะครับเนี่ย ปรับขนาดแปรงนะครับ ถ้าถ้าเล็กมันก็ ใช้เวลานาน ถ้าใหญ่ก็นะครับเร็วขึ้นนะครับ เราก็แค่ทำแบบนี้ครับเนี่ยกดเมาส์แช่ไว้นะครับนี่ลากไปที่ตัวแบบนะครับ เราต้องการลบเฉพาะตัวแบบออกไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ลากให้ ให้เป็นสีม่วงนะครับ เฉพาะตัวนายแบบนะครับ เฉพาะตัวนายแบบ แบบนี้นะครับ ฟืบนี่นะครับ พอครบแล้วก็ปล่อยเมาส์ครับนี่นะครับ ปล่อยเมาส์พอปล่อยเมาส์เสร็จนะครับ มันก็จะวิเคราะห์นะครับ ว่าเราต้องการลบภาพออกแบบนี้เรียบร้อยนะครับ และเราก็คลิกไปที่ Done นะครับ พอ Done เสร็จก็ให้กดปุ่ม Export นะครับ กดปุ่ม Export นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เลือก Export เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Export Video นะครับ แบบนี้นะครับ พอกดปุ่ม Export เสร็จนะครับ เนี่ยมันก็จะมีเมนูนี้ขึ้นมา Go to Export นี่นะครับ ตอนนี้ผม Export ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วนี่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ตัวที่ Export แล้วนะครับ นี่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ กดดาวน์โหลดตัวที่มันลบพื้นหลังออกแล้วนะครับ ก็กดตัวนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลด อ่ากดดาวน์โหลดลงมานะครับ นี่มันจะไม่มีตัวแบบแล้วนะครับ หลังจากที่ Export เสร็จนะฮะ แล้วเราก็นะครับเซฟไว้ครับ นี่นะครับ อันนี้คือในส่วนของรันเวย์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ถือว่า ลบพื้นหลังนะครับ ตัวแบบออกจากคลิปวิดีโอเรียบร้อยอ่ะกลับมาที่ตัว Viggle ของเราเสร็จหรือยังนะครับ นี่มาดูซิน่าจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปนะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมครับนี่ ก็ลอง play ดูก็ได้นะครับ นี่ลอง play ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นท่าทางเดียวกันเลยนะครับ นี่ท่าทางเดียวกัน นี่นะครับ นี่ ใบหน้าเรานะครับ แต่ท่าทางเดียวกันเลยกับเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าผมจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดคลิปนี้นะครับนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ มาตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ชี้ตรงนี้มันจะมีลูกศรชี้ตรงนี้ เราก็คลิกดาวน์โหลดเลยครับ อ่าผมก็ตั้งชื่อว่าวิดีโอก็กดเซฟเลยนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แปลว่าเราได้นะครับนายแบบนะครับที่เป็นฉากหลังเขียวเรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ก็เราได้คลิปวิดีโอนะครับที่ลบตัวแบบออกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับขั้นสุดท้ายเราจะมาประกอบเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ผมจะใช้นะครับ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า CapCut นะครับอ่าไม่ใช่เว็บไซต์จะเอา ตัดต่อผ่านคอมพิวเตอร์ดีกว่านะครับ เพราะว่า CapCut เนี่ยมันทำได้สองแบบ ก็คือตัดต่อผ่านเว็บไซต์กับตัดต่อในโปรแกรมในคอมนะครับ ผมจะตัดต่อผ่านคอมนะครับ ก็เปิดโปรแกรม CapCut ขึ้นมาครับ พอเปิดโปรแกรม CapCut ขึ้นมานะครับ ก็ไปที่ New Project ตรงนี้เลยครับ ก็คือสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาครับ พอสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ import นะครับ ก็คือนำเข้านะครับ นำอะไรเข้ามาบ้างนะครับอ่ะ อันแรกเลยนะครับ ก็เอา Green Screen นะครับ ที่เราได้จาก Viggle เมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาต้นฉบับนะครับ ที่เราลบ ตัวแบบออกมาเรียบร้อยนะครับ เอาสองอย่างนี้เข้ามานะครับ เอาสองอย่างนี้เข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็กด Open เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะนำนะครับ ภาพพื้นหลังเข้ามาก่อน ก็คือตัวนี้ก็คลิกไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะนำลงมาที่ไทม์ไลน์นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ลากตัวนี้นะครับ ลงมาที่ไทม์ไลน์เช่นเดียวกัน แต่ให้อยู่ด้านบนให้อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ๋อ ตรงเมื่อกี้มันมันมันเลือกไว้สองอัน โอเค ตัวนี้ลบทิ้งเลย อ่า แบบนี้เลย มันจะเท่ากันพอดีนะครับ ขยายนิดนึง โอเคนะครับ ตอนนี้เมื่อเราเล่นเราก็จะเห็นนะครับ แค่ฉากเขียวอยู่ด้านบนนะครับ แต่มันจะมองไม่เห็นข้างล่างนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการ คลิกไปที่นะครับ คลิปวิดีโอฉากเขียวก่อน จากนั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วิดีโอนะครับ ไปที่ Cut Out ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ Cut Out และไปที่คำว่า Chroma Key ตรงนี้ครับ ติ๊กไปที่เครื่องหมายถูก จากนั้นคลิกไปที่นะครับหลอดดูดสีครับ แล้วก็เอาหลอดดูดสีมาที่หน้าจอครับ จะเป็นวงกลมแบบนี้ คลิกหนึ่งครั้ง สังเกตว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นสีเขียวแล้วนะครับ เลื่อนหน้าจอขึ้นไปนิดนึง เราจะเห็นคำว่า strength กับ shadow นะครับ เราก็นี่ครับ นี่เรียบร้อยนี่ครับ อ่า ตรงนี้จะเอาเท่าไหร่ก็ก็ปรับดูนะครับ หรือนะครับ shadow ก็เหมือนกันนะครับ อ่า ปรับให้มีเงา มีอะไรนี้ หรือลองนะครับ คลิกปุ่มนี้ดูชัดๆสิ นะครับ มันเนียน มันอ่าโอเคไหมได้ไหมนะครับ อ่า เราก็ลองปรับดูนะครับ ทีนี้เมื่อได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราลอง play แต่แรกดูก็ได้นะครับ นี่ ฟืบเห็นไหมครับ แทนที่จะเป็น คนเดิมนะครับ ก็กลายเป็นคนใหม่แล้วครับ เดินนะครับ ในบริเวณที่เราต้องการนะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องการใส่ชุดเดิมไหม ถ้าใส่ชุดเดิมก็ แคปภาพ ต้นฉบับเปลี่ยนหน้านะครับ แต่ถ้านะครับให้เป็นชุดใหม่เลยนะครับ ก็ใส่ภาพใหม่แล้วเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะไปใส่ท่าทางที่เหลือเองนะครับ แล้วก็ได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เราก็แค่ export ครับ หรือจะไปใส่เสียงอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ export ออกมาครับนี่นะครับ เก็บไว้ที่ไหนชื่อไฟล์อะไร นะครับ ก็กด export นะครับ เรียบร้อยนะครับ พอ export เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟล์ที่ export เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผมส่งออกมาไว้ที่หน้า desktop หน้า desktop อ่าคือไฟล์นี้นะครับอ่าลองเปิดดูครับ นี่นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายนะครับ เราไปเดินที่ไหนนะครับ ทั้งที่เราไม่เคยไปนะครับ แต่ในคลิปนะเรากำลังเดินเพลินเลยนะครับ <laughs> นะฮะนี่คือผลงานของ เอ ไอ นะครับ ในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ใครที่สนใจหรือหาไอเดียในการทำก็ลองทำตามนี้ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ